จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ 199 บาท สั่งผ่าน Line @horomaster สวัสดีครับคนที่เกิดนักษัตรมะโรงนะครับประจำช่วงเดือนพฤษภาคมครับคนที่เกิดนักษัตรนี้นะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับถือว่ามีมุมของความหลากหลายทางอารมณ์นะฮะช่วงเช้าอารมณ์ดีนะฮะช่วงสายๆอารมณ์บูดนะครับช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับผมนะจิตตกนะช่วงดึกๆกลับมาดีนะฮะมันมีหลากหลายอารมณ์นะฮะในช่วงวันนะฮะในช่วงเดือนนะฮะในช่วงสัปดาห์เป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเรียกว่าอารมณ์นั้นค่อนข้างที่จะขึ้นง่ายนะฮะแล้วก็ลงได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดนักษัตรนี้นะฮะอาจจะต้องควบคุมครับในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์มากเป็นพิเศษนะครับในหลักของภาพรวมนะฮะเรื่องของการงานนั้นจังหวะตอนนี้เรื่องของการงานนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะมีมุมของการมั่นคงครับเป็นพิเศษครับแต่ว่าข้อเสียครับเรื่องเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์นะฮะกับผู้คนคนรอบข้างนะครับผมมีเกณฑ์นะครับผมนะที่จะมีปัญหาได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเจอลูกน้องบริวารที่นะพูดจาไม่ค่อยเข้าหูหรือทำตามเราไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณอาจจะบ่นไปรุนแรงไปมากไปกว่าเดิมได้จนทำให้บริวารนั้นนะเสียกำลังใจได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของการปฏิสัมพันธ์นะฮะเกี่ยวกับการคุยดีลงานนะฮะภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้ครับในภาพรวมครับถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับ รายรับนะฮะถือว่าช่วงนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับรายรับนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับมากเป็นพิเศษครับ มุมในเรื่องเกี่ยวกับเดบิตนะครับในช่วงนี้มากกว่าเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า สามารถที่จะจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วแต่สะดวกในช่วงปัจจุบันนี้ได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะครับภาพรวมของช่วงนี้ครับคุณมีมุมที่ปากคอค่อนข้างที่จะเราะร้ายมีโอกาสที่จะทำให้คู่คุณนะฮะเสียใจมาจากคำพูดการเจรจาของคุณครับในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะฮะคุณต้องคิดนะฮะก่อนพูดจะเป็นสิ่งที่ดีครับแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นไม่คิดก่อนพูดนะฮะเรื่องนี้อาจจะทำให้เป็นเรื่องของการบั่นทอนจิตใจของชีวิตคู่ของคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับหรือบางคนนั้นในช่วงนี้อาจจะแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครเป็นโสดนั้นต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักที่ไม่ได้ ลงตัวเท่าที่ควรจีบใครช่วงนี้ยังมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับหรือว่าคนที่คุณจีบนั้นอาจจะมีลับลมคมในนะฮะหรือเขาอาจจะคุยกับคนหลายๆคนก็ได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ผู้ก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ